การมีศรัทธาเสมอกัน มีศีลเสมอกัน มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เสมอกัน และการมีปัญญาเสมอกัน นี่คือหลักธรรมในการเลือกคู่ครองที่เรียกว่าสมาชีวิธรรม ที่องค์สมเด็จพระบรมศาสดา พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ในเรื่องของการเลือกคู่ครองครับ ส่วนว่าเมื่อได้เลือกคู่ครองตามคุณสมบัติของคู่สร้างคู่สม ดังที่กล่าวไปแล้ว หน้าที่ของสามีและภรรยาที่พึงปฏิบัติต่อกันจะต้องทำอย่างไร เราไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยครับ
งั้นมาดูต่อว่าเลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วจะต้องทำอย่างไรกันต่อ หน้าที่ของสามีต่อภรรยาพระพุทธเจ้าพระองค์ให้ไว้ห้าข้อนี้ในครั้งพุทธกาลซึ่งถือว่า ในสังคมอินเดียเนี่ยฝ่ายชายค่อนข้างจะเป็นใหญ่นะ เป็นใหญ่ระดับที่ว่าแม้ปัจจุบันเนี่ยจะเป็นประชาธิปไตยไปแล้วแต่รากฐานของเก่ายังมา มันยังมีผลอยู่นะ ตอนที่ไปเรียนต่อที่ญี่ปุ่นอยู่ที่หอพักนานาชาติมีนักศึกษาอยู่สามร้อย คน มาจากห้าสิบประเทศโอ้โหแบบหลากหลายมากเลย วันหนึ่งนักศึกษาปริญญาเอกทางวิศวะ มหาลัยโตเกียวด้วยนะที่อยู่ห้องใกล้ๆกันก็ลาเพื่อนๆบอกว่าจะกลับไปแต่งงานที่อินเดีย สักสัปดาห์ค่อยกลับมาใหม่แล้วเขาก็กลับไปเออแล้วก็ให้ศีลให้พรไปธรรมดาเนี่ยแต่ว่าพอเขาเดินทางไปปั๊บ นักศึกษาไทยอีกคนหนึ่งมาบอกบอกว่าโอ้พระอาจารย์ครับเนี่ยนี่ค่าตัวแพงนะเพราะว่าเป็นนักศึกษาปริญญาเอกวิศวะมหาลัยโตเกียวเนี่ย ตัวทำไมก็ยังเหลือหลานะอ้าวค่าตัวอะไรเขาบอกว่าเนี่ยหนุ่มอินเดียเนี่ยแต่งงานปั๊บในฝ่ายหญิงต้องจ่ายค่าสินสอดนะ <laughs> นี่ขนาดนี้แล้วต้องจ่ายสินสอดไม่ใช่ว่าผู้ชายต้องจ่ายตังค์ให้พ่อแม่ผู้หญิงนะแต่ครอบครัวฝ่ายหญิงต้องจ่ายให้กับครอบครัวฝ่ายชาย โอ้โหขนาดนั้นนะ แต่ว่ายังไงหลักนี้ก็ยังเป็นหลักสากลอยู่ เราลองดูซิว่าห้าข้อนี้เป็นยังไงบ้าง คือหนึ่งยกย่องให้เกียรติ ชนิดที่ว่าซุกๆเอาไว้ปิดๆบังๆเนี่ยอย่างนี้ไม่ได้ต้องเรียกว่าเปิดเผยยกย่องให้เกียรติแล้วอยู่ในที่สาธารณะก็ให้เกียรติ ภรรยาของตน เพราะถ้าเมื่อใดที่สามีให้เกียรติภรรยาคนอื่นก็จะเกรงใจด้วยถ้าสามีไม่ให้เกียรติคนอื่นก็จะไปเกรงใจได้ยังไงเห็นต้องยกย่องให้เกียรติข้อนี้เนี่ยออกค่อนข้างจะหนักไปในที่สาธารณะ แต่ว่าไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะแม้อยู่ส่วนตัวก็ต้องให้เกียรติด้วยเช่นเดียวกัน ข้อที่สองไม่ดูหมิ่นเนี่ยอันนี้จะหนักมาอยู่ในภายในในครอบครัวแต่ก็อย่างเดียวกันไม่ใช่ว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในที่สาธารณะก็เช่นเดียวกัน คือ ห้ามดูหมิ่นในทุกรูปแบบไม่ว่าดูหมิ่นศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เช่นลงไม้ลงมือโอ้โหตอนกำลังเกี่ยวพาราสีกันพูดจาอ่อนหวานทุกอย่างแต่พออยู่ด้วยกันสักพักปั๊บเนี่ยออกมาเนี่ยซ้อมกันน่วมเลยเนี่ยดารงดาราบางทีก็ยังมีข่าวออกมาเนี่ยที่เป็นข่าวว่าเป็นดาราคนสนใจใช่ไหมแต่คนที่ไม่เป็นดาราคนไม่ค่อยได้สนใจแต่มีอย่างนั้นอีกเท่าไหร่ก็ไม่รู้เนี่ย เพราะฉะนั้นบอกโกรธมาถึงปั๊บฝ่ายชายโดยสรีระร่างกายแข็งแรงกว่าเนี่ย พอมีโทสะเกิดขึ้นจะไปลงไม้ลงมือใช้ความก้าวร้าวไปรังแกเขาเนี่ยอันนี้ไม่ได้เด็ดขาดเลย ถือว่าเป็นการหมิ่น ดูหมิ่นจะต้องไม่ดูหมิ่นทั้งการใช้กำลังด้วยหรือว่าการใช้สรรพนามเรียกอากัปกิริยาท่าทีการแสดงออกทุกอย่างเนี่ยต้องให้เกียรติกันแล้วก็ไม่ดูหมิ่นกัน อันที่สามไม่นอกใจอันนี้ทุกคนไม่ต้องแจ้งรายละเอียดเลยรู้ทันทีถ้ามีกุ๊กมีกิ๊กแล้วก็เป็นอันว่ามีเปอร์เซ็นต์เสี่ยงต่อบ้านแตกสูงมากเลยเนี่ยเพราะฉะนั้น อะไรที่เราไม่อยากให้เขาทำ กับเราเราอย่าไปทำกับเขา ข้อไม่นอกใจเป็นหน้าที่ทั้งสองฝ่ายเลย ทั้งฝ่ายชายต่อฝ่ายหญิงหรือทั้งฝ่ายหญิงต่อฝ่ายชายก็เช่นเดียวกัน จะถือตามอำเภอใจตัวเองเอาตามความชอบใจตัวเองไม่ได้ ผลได้ไม่คุ้มกับผลเสียเรียกว่าที่เขามีคำกล่าวเรื่องนี้เยอะเนี่ยบอกว่ารักสนุกทุกถนัดเอาเพลินๆตามใจตัวเองพักเดียวบ้านแตกมีปัญหาเยอะแยะมากมายไม่คุ้มเนี่ยขนาดนักกีฬาดังๆผลงานดีๆอย่างนักกอล์ฟนี่ใช่ไหม พอมีปัญหาเรื่องนี้เข้าไปปั๊บเนี่ยสุดท้ายภรรยาขอหย่าผลงานการเล่นกอล์ฟทุกอย่างมันดาวหมดเลยเนี่ยร่วงหมดเลยเพราะว่าภาวะใจมันก็ไม่นิ่งเนี่ยพอปัญหาเกิดขึ้นมันสะเทือนหมดเลย ทุกอย่าง แล้วถามว่าคุ้มกันไหม ไม่คุ้ม แต่คนมักจะเอาตาม ความอยากของตัวเองเฉพาะหน้าเอาตามกิเลสเฉพาะหน้าเนี่ยไม่ได้มองผลกระทบระยะยาวถ้าดูจริงๆจะพบว่าไม่คุ้ม คนที่ฉลาดจริงๆคือคนที่รักเดียวใจเดียว แล้วก็ดูแลครอบครัวให้ดีดูแลลูกๆให้ดี มีความสุขมากกว่า แม้คนที่ไม่ใช่ว่าแอบแบบซ่อนๆนะแบบเปิดเผยอะไรเนี่ยบางคนบอกอะไรล่ะ ขุนแผนยุคปัจจุบันแต่งเก้าคน อยู่ด้วยกันในบ้านด้วยกันหมดไม่ได้ปกปิดเลยนะแล้วอยู่ด้วยกันได้ทุกคนยอมเนี่ยจัดคิวคนนี้วันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์อะไรว่าไปอย่างนี้นะ แต่ถามว่าจริงๆแล้วอย่างนั้นมีความสุขหรือเปล่า แม้ว่าเปิดเผยทุกคนยอม อดทนที่จะอยู่อย่างนี้นะ แต่ความจริงก็ไม่ได้มีความสุขเท่า หนึ่งต่อหนึ่ง มีความรักและมีความจริงใจต่อกันเนี่ยอย่างนั้นเนี่ยจริงๆแล้วดีที่สุดเพราะฉะนั้นข้อไม่นอกใจเป็นข้อที่สั้นๆความหมายชัดแต่ว่ามีความสำคัญ ข้อที่สี่มอบความเป็นใหญ่ให้ นั่นหมายถึงว่าถ้าเรื่องในบ้านเนี่ยยกให้ภรรยาเป็นใหญ่ นอกบ้านเนี่ยสามีช้างเท้าหน้าแต่ยุคนี้บางคนบอกว่าฝ่ายหญิงก็เท้าหน้าเหมือนกันนะทำงานด้วยกันไม่เหมือนแต่ก่อนสามีทำมาหากินผู้หญิงดูแลบ้านยุคนี้เสมอภาคเท่าเทียมบางคนเรียกร้องไม่ยอม แต่ยังไงยังไงเนี่ยโดยธรรมชาติ ถึงแม้จะทำงานทั้งคู่ก็ตามเนี่ยอยู่ข้างนอกยังไง ถ้าเมื่อไหร่นะฝ่ายหญิงทำตัวข่มสามีข้างนอกเป็นไง คู่นั้นมักจะมีปัญหาไม่ยั่งยืน โดยเจตนาหรือไม่เจตนาก็ตามแค่ว่าเด่นกว่า ไปถึงไหนปั๊บเลยรู้สึกว่าทำให้สามีอับแสงลงนะ ระยะยาวมักจะมีปัญหา แต่ถ้าเกิดฝ่ายหญิงฉลาดนะ จะต้องเรียกว่าถึงแม้ตัวเองจะเก่งก็ต้องให้เกียรติเพราะผู้ชายก็มักจะรู้สึกว่าอยากให้ตัวเองรู้สึกว่าแน่ใช่ไหม แล้วก็ไปถึงไหนปั๊บให้ผู้ชายเป็นดาวเด่น ถ้าไม่งั้นแล้วก็ระยะยาวมีปัญหาเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้อง ผู้ชายเด่นข้างนอกแต่พอถึงบ้านปั๊บในบ้านนะ ฝ่ายชายต้องยกให้ฝ่ายหญิงเป็นใหญ่ เรื่องในบ้านแล้วก็เออให้ภรรยาเป็นเสียงหนึ่งเพราะยังไงยังไงเนี่ยโดยธรรมชาติ ทั้งแม่บ้านทั้งคนในบ้านก็เกรงใจพ่อบ้านพ่อบ้านต้องเหมือนกับเสียง ฟ้าร้อง ฟ้าร้องเนี่ยไม่ได้ร้องบ่อยๆนะถ้าฟ้าร้องเนี่ยโอ้โหร้องทุกนาทีเลยเป็นไง คนอุดหูหนวกหูตายเลยเนี่ย ฟ้าร้องมีพลังเพราะนานๆร้องทีแต่เรื่องในบ้านมันเรื่องจุกจิก ยกให้แม่บ้านเป็นใหญ่แม่บ้านก็เอาตรงนั้นปรับอย่างนั้นตรงนี้ปรับอย่างนี้สอนลูกสอนหลานหรือถ้ามีบริวารอยู่ในบ้านก็ดูแลรายละเอียดบางทีต้องจุกจุกจิกจิกเนี่ยผู้ชายอย่ามาจุกจิกเรื่องพวกนี้ ให้ฝ่ายหญิงเป็นใหญ่ดูแลไป ผู้ชายนานๆเห็นอะไรไม่เข้าท่าทีก็ทีหนึ่งเนี่ยเปี้ยงหนึ่งเหมือนฟ้าร้องเนี่ยอย่างนี้ดีกว่า แบ่งบทบาทอย่างนี้ภรรยาเองก็พอใจว่าเออรู้แต่ละคนก็รู้ขอบเขตตัวเองว่าตรงไหนใครควรทำแล้วอย่างนี้กลับจะดีว่าทำให้สามีไม่ต้องพะวงห่วงหลังด้วย พอฝ่ายหญิงดูแลบ้านอย่างดีปั๊บเนี่ยผู้ชายเหมือนว่ามีแนวหลังที่แข็งแกร่ง ออกไปสู้ศึกข้างนอกเนี่ยบางทีโชคเลือดกลับมายังไงนะหนักหนาสาหัสไปยังไงปั๊บรู้สึกกลับมาถึงบ้านเมื่อไหร่นี่คือป้อมปราการของเรา เป็นที่ที่เราพักใจได้อุ่นใจได้ในบ้านฝ่ายแม่บ้านดูแลทุกอย่างอย่างดีสะอาดสะอ้านเป็นระเบียบเรียบร้อยมาถึงแล้วทั้งข้าวปลาอาหารเสื้อผ้าบ้านเรือนทุกอย่างเรียบร้อยหมด ฝ่ายชายสบายใจพักอ้าวหายเหนื่อยทำแผลเสร็จเรียบร้อยพรุ่งนี้ไปลุยกันต่อสู้กันต่อได้ เพราะฉะนั้นในบ้านเนี่ยถ้าตัวเองอยากจะเป็นใหญ่ซะทุกที่ ถ้าเป็นใหญ่มันก็ต้องดูรายละเอียดไปนอกบ้านก็ต้องไปสู้ข้างนอกกลับมาในบ้านต้องมาลบกันภายในบ้านอีกเนี่ยอย่างนี้ปวดหัวตายสู้แบ่งบทบาทกันดีกว่า ในบ้านยกความเป็นใหญ่ให้ฝ่ายหญิง ฝ่ายชายไปลุยข้างนอกสู้ศึกภายนอก แล้วข้อที่ห้าคือให้ของแต่งตัว เพราะธรรมชาติของหญิงเนี่ยก็จะรักสวยรักงามเลยใช่ไหมพอฝ่ายชายมีของฝากของที่ระลึกอะไรต่างๆกันานามาสวยๆงามๆปุ๊บเนี่ยเป็นไงเอ่ยดีใจ เออถึงคราววันสำคัญนะวันครบรอบวันแต่งงานบ้างวันเกิดบ้างวันสำคัญเนี่ยไม่ลืมและจำได้ปั๊บเนี่ยผู้หญิงจะค่อนข้างละเอียดอ่อนกับเรื่องนี้ผู้ชายบางทีจะลืมๆไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ แต่พอเอาฝ่ายชายจำได้ปั๊บเนี่ยแค่มีบางอย่างไม่ได้มีค่าอะไรมากแต่แสดงถึงความระลึกถึงความมีเธออยู่ในใจปั๊บเนี่ย ฝรั่งฝรั่งเขาจะชอบมีดอกไม้ใช่ไหมเซอร์ไพรส์ที่บางทีผู้หญิงโอ้โหน้ำตาไหลเลยเนี่ยดีใจพอผู้ชายนึกถึงผ่านไปกี่ปีกี่ปีบางทีมันก็เกิดความรู้สึกแล้วว่าตอนสาวๆโอเคมั่นใจในความสวยตัวเองแต่พออายุเยอะขึ้นเนี่ยก็รู้อะตัวเองว่าความสวยมันลดลงแต่พออีกฝ่ายยังแสดงถึงว่ายังมีเธออยู่ในใจเสมอแล้วระลึกนึกถึงเสมอเป็นไงเอ่ย ความรู้สึกมั่นใจตัวเองมันเกิดความรู้สึกภูมิใจความรู้สึกดีใจมันก็จะเกิดตามขึ้นมาอย่างนี้เนี่ยเห็นฝ่ายชายเองก็ต้องไม่ลืมในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆในสิ่งเหล่านี้ที่แสดงถึงการแคร์ความรู้สึกการแสดงถึงการที่นึกถึงอีกฝ่ายอยู่เรื่อยๆเนี่ยก็จะทำให้ฝ่ายหญิงเนี่ยชื่นใจแล้วก็มีกำลังใจมีความสุข
การยกย่องให้เกียรติ ไม่ดูหมิ่น ไม่นอกใจ มอบความเป็นใหญ่ให้ในบ้าน ให้เครื่องแต่งตัวแก่ภรรยา นี่คือหน้าที่ของสามีที่มีต่อภรรยาครับ การมีครอบครัวที่อบอุ่นและมั่นคง เป็นสุดยอดความปรารถนาของชีวิตแต่งงาน ซึ่งหัวใจสำคัญในการสร้างชีวิตครอบครัวนั้น จะต้องเริ่มตั้งแต่การเลือกคู่ครอง การปฏิบัติที่ดีต่อกัน อันจะทำให้ชีวิตคู่อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขครับ วันนี้เวลาของรายการนานาเทศนาหมดลงแล้ว ขอขอบคุณชมรมแทงตลอดในธรรม ที่ให้การสนับสนุนด้วยดีมาโดยตลอด หากต้องการรับชมรายการย้อนหลัง ผ่านทาง เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช นานาเทศนาแฟนเพจ หรือที่ ไลน์ ไอ ดี แอท นานาเทศนา พลาดไม่ได้นะครับ กับรายการนานาเทศนา นานาธรรมะ นานาสาระดีๆ ที่เราตั้งใจนำมาฝากคุณผู้ชม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
ผู้ชายเหมือนกับว่าห้าวๆแกร่งๆนะแต่จริงๆเนี่ยเปราะนะพวกเราในนี้จะรู้ดีฝ่ายหญิงเนี่ยอึดกว่านะ ผู้ชายไปลุยๆมาปั๊บเนี่ยพอได้ฝ่ายหญิงดีๆให้กำลังใจเขาท่านเองเนี่ยมันมีพลังไปสู้ข้างนอกต่อได้ แต่ถ้าเกิดว่า ไปเจอศึกข้างนอกมาแล้ว แล้วมาถึงบ้านปั๊บเนี่ยมีปัญหาซ้ำเข้าไปอีกปุ๊บเนี่ยมันบั่นทอนมากๆงั้นต้องแบ่งบทบาทให้ดี